สำหรับเมนูกะเพราหมูกะเรียบร้อยแล้วจ้ามื้อนี้ เป็นกะเพราหมูชิ้นจ้าเฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้าสไตล์ไอดินถิ่นบ้านๆผู้ใดอยากกิน อยากลองเฮ็ดอาหารเฮ็ดอาหารบ่เป็น ลองเฮ็ดกินเองเบิ่งเด้อจ้าจะได้รสชาติตามที่เราต้องการอันใดเราบ่กินเราก็บ่ใส่จ้า เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆลองเบิ่งนะจ้าถ้าผู้ใดอยากลองฝึกเฮ็ดอาหารลองได้จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดกะเพราหมูสับเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมที่เราโขลกแล้วลงไปเนาะจ้าเนาะ เราก็จะเจียว กระเทียมให้หอม ระหว่างนี้ระวังกระเทียมไหม้จ้า แล้วเราก็จะเอาหมูลงไปผัดจ้า ใส่พริก ลงไปเลยเด้อจ้าพริกที่เราโขลกไว้แล้วความเผ็ดตามชอบเลย ผัดจนหมูเราแห้งแล้วก็จะปรุงเครื่องเลยเด้อจ้า ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ซอสหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ซีอิ๊วดำ ไปนิดหน่อยจ้ะ เพื่อให้มันมีสีสัน ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย ใส่สัก สองช้อนชาครึ่ง แล้วเราก็จะเหยาะน้ำไปนิดหน่อยจ้า แล้วเราก็จะผัดคลุกเคล้า ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันจ้า ระหว่างที่เราผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเนาะจ้า เราก็เติมแครอทลงไปเลยจ้า แครอทที่หั่นเตรียมไว้ กะเพราเป็นกะเพราสีม่วงเลยจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่กะเพราหลายสักหน่อย ผัดเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปจ้า เราผัดไปเรื่อยๆกะเพรามันก็จะยุบลงไป รอสักครู่จ้า ให้กะเพรามันสุก ให้มันยุบลงไปสักหน่อย พอได้ที่แล้วก็จะชิมรสเบิ่งเด้อจ้า ชิมรสชาติเบิ่ง เรียบร้อยจ้า เป็นอันเรียบร้อย แซ่บแล้วจ้า พอดีเลย บ่ต้องเติมหยังอีกเลยจ้า มันกะเพรานี่บ่แม่นมันหลายเด้อจ้า พอเราผัดเห็นบ่มันยุบลงแล้วจ้า ยุบลงกะนิดเดียว จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดกะเพราหมู เป็นหมูชิ้นนะคะวันนี้ เป็นอันเรียบร้อยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้าน เป็นกำลังใจให้ไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า